อันนี้เคสนี้นะคะ น้องแพ้ครีมแบบหนักมากนะ อันนี้คืออุดตันเยอะแล้วก็อักเสบเยอะเห็นไหมคะ พอเราอุดตันแล้ว ถ้ามันมีการอักเสบเนี่ย มันจะลามหากันอย่างนี้เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม อันนี้คือยังไม่ได้ อันนี้ก็คือต้องค่อยๆเคลียร์แบบ อย่างระมัดระวังนะคะ อันนี้คือต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการ เอาออกมาเห็นไหมคะ ว่ามันไม่ได้มีแค่หัวเดียวนะ เนี่ย เห็นไหมคะ เดี๋ยวอันนี้พี่แป้งจะเริ่มกดให้ดูนะ เดี๋ยวมาโฟกัสที่หน้าผากก่อนนะ เริ่มกดแล้ว เห็นไหม หัวสิวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึก แล้วก็ชิดกันมากเห็นไหมคะ
นะ
สวย
อืม
อ่านว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม น้องอ่านไม่ออกอ่ะ
ลองสะกดดู
มันมีตัวเยอะเกินอ่ะ
มีตัวอักษรเยอะเกิน
ลองเขียนง่ายๆดู
อืม นะคะ อื เร็วเร็วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ฮัลโหลจ้า
คลิปติดลิขสิทธิ์ได้เลย
จ้า อัน เก็บเงินบ่ เก็บเงินมาส่งร้านกดสิวก็ได้ มาส่งอยู่ร้านกดสิวเลย จ้า
พานุเดชเหรอ
ฮะ อีหยังนะ จ้าเอามันขึ้นไปขึ้นกุดขาเทียม มันเป็นได้อย่างน้อถ้าไปขึ้นกุดขาคี อ๋อจ้า จ้า
ทึมภาคเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม หนูภาคเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
อืม
มีภาคอีก
ไม่ตอนนี้อ่ะหนูลงพูดเป็นแนะนำเป็นภาษาอังกฤษเอา FC ต่างชาติเราเยอะไง
แต่ตายก็ลำบากเลยมาภาคภาษาอังกฤษอีก
ทึมบอกเห็นว่าแต่ฉันเรียนมาไหม เอามันจะได้ไม่ลืมไง
ขึ้นนี่แต่ขึ้นไม่ได้เกิด แต่หนูว่าหนูเห็นอีหยังบ่มันไปแปลได้บ่แม่ใน YouTube อะ
ไม่มันก็แปลของเราได้อัตโนมัติอยู่หมายถึงว่า
อ๋อเราอยาก
แกอยากให้ภาค
เวลา
กดไปด้วย
เออพากไปด้วยเนาะมันดูอินเตอร์ดีนะ
พูดไปด้วยอย่างเงี้ย แต่ขนาดกดยัง แบบว่ายังใช้สมาธิกดอยู่เลย
อักเสบเห็นไหมคะเนี่ยเม็ดนี้อักเสบ อักเสบเราก็ไม่เอาไว้นะคะ เราเอาออกหมดค่ะ
ไม่ก็เรื่องครีมให้
แสบตาเหรอลูก ลูกบอกไม่เจ็บครับผม เห็นน้องทำหน้าหยีๆอ๋อหนูแสบตาใช่ไหมคะลูก ไม่ใช่ครับผมเจ็บ ไม่เจ็บหรอก
เป็นเยอะแต่ไม่
เดี๋ยวก็หาย พี่แป้งรักษาหายทุกคน สบายใจได้เลย
ถ้าไม่ใช้สัก
ถ้าไม่กลับไปใช้เหมือนเดิม
ไม่ไงก็หายแล้วก็ลองใหม่ แพ้อันนี้หรือเปล่านะ
ถ้าไม่กลับไปใช้ตัวเดิมรับรองพี่แป้งรับรองให้ 100% ว่าพี่แป้งรักษาแล้วหาย สิวอักเสบถ้าหัวขึ้นสูงขนาดนี้แล้วไม่จำเป็นต้องกดแรงนะคะ กดเบาๆหัวก็ออก อาจจะมีไล่หนองออกนิดนึง ความที่หัวสิวชิดกันเราก็ต้องเอาขอบๆออกให้หมดด้วยนะ ต้องชำนาญแล้วก็มีประสบการณ์ในระดับหนึ่งนะคะ ถ้าจะกดสิวแบบนี้นะ แนะนำไม่กดเองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเละนะคะ เพราะว่าเรื่องความสะอาดก็คือต้องอันดับหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะว่า อุปกรณ์ทุกอย่างต้องผ่านการฆ่าเชื้อ แช่น้ำยาฆ่าเชื้อ อบฆ่าเชื้อทุกอย่างเลยนะคะ ซีเรียสมากๆเรื่องความสะอาด เพราะฉะนั้นเรากดเองอ่ะ มันไม่สะอาดอยู่แล้ว อันนี้น้องทำถูกต้องแล้วที่น้องไม่กดเอง ถึงน้องกดเองน้องก็ทนความเจ็บปวดไม่ได้หรอก แต่พอเป็นพี่แป้งกดน้องก็จำใจต้องทนใช่ไหมล่ะลูก ถูกไหมล่ะ แต่พอถ้าหนูกดเองอย่างเงี้ย พอหนูเจ็บปุ๊บ อ่ะหยุดก่อนจ้ะ <laughs> หยุดเลย แต่พอเป็นพี่แป้งกด พอหนูเจ็บปุ๊บ พี่ก็ไม่หยุดอยู่ดีจ้ะ
พี่ก็บอกว่าแป๊บนึง
พี่ก็เอาจนเกลี้ยง เพราะว่าต้องหายเท่านั้น เห็นไหมมันยังเหลือเห็นไหมคะ ต้องกดแบบให้เกลี้ยง อย่าให้มัน พยายามให้แบบออกได้ทุกเม็ดที่สุด ทนนะคะลูก เห็นไหม มีหัวที่มันอยู่ขอบ นี่ค่ะ